สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Fighter Society ครับ แล้ววันนี้นะฮะ คุณจะได้พบกับคลิปนี้นะฮะ ไม่เกินตอนเย็นแน่นอนนะ เพราะว่าของเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับ กับการรีวิว VGT GCP สิบสี่ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอโอเค กล้องมันโฟกัสหลุดๆเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวจะจิ้มกันไป แล้วก็คือของเนี่ยเพิ่งมาถึงตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ เราก็รีบแอดมินตาลีตาเหลือกเลยนะฮะ เฝ้ารอคอยมากสำหรับบล็อกนี้นะฮะ และเจ้าตัว VGT GCP สิบสี่ เนี่ยนะฮะ ก็จะนำวางจำหน่ายนะคะ พร้อมกันทั่วประเทศนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ ตื่นเต้น ลุกลี้ลุกลนมากครับ เราก็จะมาเริ่มเปิดกันเลยเนาะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรื่อง skill เนี่ย เดี๋ยวเราขอยกไปตอนที่ บี ที มาแล้วกันนะ สำหรับ ซี พี เนี่ยเราเน้นที่ความงามและความตื่นเต้นในการกาชาอย่างเต็มที่เลยนะ ลุ้นอย่างเดียวนะฮะ ท่านผู้ชม <laughs> ถ้าสังเกตเนี่ยจะรู้เลยว่าเสียงแอดมินนี่ตื่นเต้นกว่าทุกๆคลิปที่ผ่านมานะฮะ เพราะว่าไม่ได้เปิดพวก ซี พี เนี่ยมานานมากนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Kid and Kiss มาณที่นี้ด้วยนะฮะ ที่ให้โอกาสสำหรับความตื่นเต้นนี้อีกครั้งนะฮะอ่าเอือโอ้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า อ่า อะไรนะนี่กีเซ่นีออนเมสเซียนะฮะ จะมาจุติที่ช่องเราหรือเปล่านะฮะ โห โคตรตื่นเต้นเลยนะ น่าจะอันนี้สิบสองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค โอเค มาครับ เรามาเริ่มขวาลายซ้ายดี ขวาลายซ้ายดี ซ้ายดีแน่นอนฮะอีเฮ้ย หลังธรรมดา หลังธรรมดา อ่ะ ตัวแรกนะครับ เป็นน้องเกียร์ครับ ชื่อพาวซาแมรี่บ็อกดากอนนะฮะ เป็น อาร์ ครับผม ตามด้วยมังกรเทวะดีเฟนโฮดากอนนะฮะ ของ Royal Paladin นะฮะ เป็น อาร์ นะฮะ แล้วก็ทิปเอ่อ เป็น double R ครับ สมบัติสวรรค์แห่งน้ำค้างแข็งครับ โยกุลนะ และ โอ้ เป็นตัวเกรดสามนะฮะ โคโนเจดากอนแซดครับผม นะเดี๋ยวแยก rate ให้ดูด้วย กล้องตั้งต่ำไปนิดนึงนะฮะ ต้องขอโทษด้วย อันนี้เป็น rate อาร์ อาร์ Double R และ Triple R ครับ เดี๋ยวจะมาแยก แยกให้ดูกันนะคะว่าทีหลังว่ามันจะมี rate อะไรบ้างค่ะ โอ้ ตะกุกตะกักนะฮะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เปิดสดและคาดว่าคงจะไม่ตัดต่อด้วยนะฮะ เฮ้ย หลังเทา หลังเทามานะฮะ อ่ะ เรามาดูกันที่ R ก่อนนะครับ Dark Irregular ครับ ความมืดที่ถูกปลดปล่อยฮะ Fly High นะฮะ เป็นของ Dark นะฮะ ฟอยก็สวยเหมือนเดิมฮะ อ่า อัศวินเขี้ยวจันทราฮะ เฟเรตนะฮะ Royal Paladin ครับผม อันนี้เป็น R Double R ครับผม นางฟ้าตกสวรรค์แห่งการตัดสัมพันธ์ อาคาชิเอล และสุดท้าย อ๋อ Triple R เฉยๆค่ะ อู้ สมบัติสวรรค์ สวยจังเลย ก็เป็นเกรดสี่ของสมบัติสวรรค์นะฮะ น้องกลับมาแล้วฮะ มิเนอร์วานะครับผม ลุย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 หลังเทาอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นของ Royal Paladin ฮะ เซฟเก้า เป็น R นะครับ R มังกรนินจาหกภพ กันโดคุรากัน อันนี้ก็เป็น R ครับ ต่อไปสมบัติสวรรค์แห่งน้ำค้างแข็งโอ้ เป็น อืม โอเค อันนี้มาแล้ว และสุดท้ายครับ เอส พี เอส พี อ่า เรามาดูความสวยงามของการ์ดกันนะฮะ คลิปนี้ถ้ามีตรงไหนพูดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณตรงนี้เลยนะฮะ เนื่องจากว่าคลิปนี้สดมากครับผม ล่าวิญญาณนะคะ บาลัมอะ เอส พี ออกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขยับ ขยับ เฮ้ย อยากได้ แซด อาร์ สักใบอะ อยากได้อูทิมา อูทิมา แอดมินเล่นโกพาลาดินนะฮะ อยากได้ไปประดับ deck เฉยๆครับ เป็นอันนี้หลังแวนธรรมดาครับผม อันนี้เป็นเจเนซิส สมบัติสวรรค์ขั้นสูงขั้นสูงสุด แห่งเมตตาครับ A เป็น R ครับผม แล้วก็เป็นสคิวบัสแห่งจิตริษยาของดาร์กิเลกูล่าครับผม ต่อไปเป็นสังคสังคายนายก เฮ้ย สังคแบบ สังคายนายกเทพปีศาจนะคะ กัสทิวครับ และสุดท้ายครับ Triple R เป็นของดักอิเล็กกูล่าครับ ชาลาฮอตนั่นเอง โอเค มาดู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 ต่อไป ก็แอบถ่ายรูป spoil ไปในเพจนะฮะ ก็มีคนมาเฝ้ารอกัน น่าจะหวังว่าน่าจะเยอะพอสมควรฮะ ใบต่อมาคือเกียร์ครับ พาวซ่า รีวอลเวอร์ ดาโกคิดครับผม ของเกียร์ครับ เป็น R นะ แล้วก็แซปเก่าครับ เป็น R เหมือนกัน เออ แล้วก็เป็น Double R ครับ อีอันน่าฮะ และสุดท้ายฮะ เป็น Triple R ครับ อ้อ เป็นของอัลไมนั่นเองครับ อัศวินแห่งประกาศสิทธิเทวะครับ อัลไม <coughs> ขออภัยครับผม เอ้ย ทำไมยังเงียบอยู่เลยล่ะ ไหนบอกขวาร้ายซ้ายดีนะฮะ เฮ้ย หนาว่ะ หนา อืม เข้าข้างตัวเองเลย ต่อไปครับ สมบัติสวรรค์แห่งดอก สมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งดอกบัวครับ มูสเปลฮะ ก็เป็นเกียร์เหมือนเดิมฮะ R ครับ Double R อ๋อ เป็นฮิลนะฮะ ฮิลของเกียร์คอนิเคิลครับ และ โอ้ มือลั่นอีกแล้วฮะ <laughs> เป็น Double R ฮะ ของนุบาธามานั่นเองนะ ต่อไป ต่อไป โอ้ เห็นเขาบอกว่ามี แซด อาร์ เอส พี หรือเปล่า นี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ชัวร์จริงๆ ต่อไปเป็นของ Shadow Paladin ฮะ เอาเพิ่งมาปะเนี่ย เหมือน Shadow Paladin เพิ่งมานะ มังกรทมิฬ Dark Veil Dragon ฮะ เป็น R ครับผม อ่า อันนี้เป็น Genesis ครับ Flame Angel อ่า เป็น R อ่า อันนี้นะคะ เป็นอัศวินไร้เทียมทาน รีวาโรของ Royal Paladin ครับ และใบสุดท้าย เอส พี ไหม เอส พี มาแล้วครับ เอส พี Genesis อ่า มิโนวา มิโนวาครับ ใครที่คิดว่าผมอวยเกินหน้าเกินตาก็ขอบอกเลยนะฮะ ไว้ณที่นี้นะฮะ ก็คือก็อวยนะฮะ เกินหน้าเกินตา <laughs> น่ารักครับ น่ารัก โอเค ก็ใครนะคะ หลังจากวันนี้หรือของออกเป็นต้นไปสามารถมาอวดกันได้นะคะ ใต้เม้นต์หรือใต้โพสต์ใน YouTube หรือว่าใน Facebook ได้เต็มที่นะคะ อยากเห็นค่ะว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ อ่า ใบแรกครับ เกียร์ เฮาซ่ามาติปาร์ตี้ครับ อันนี้เป็น R ของนุบาธามะ อ่า แองเจลิก้าครับผม Double R และใบสุดท้ายเป็น เอส พี อีกแล้วนะคะ เป็น เอส พี ของ Dark Irregular ครับ อืม เอส พี มาแล้วสามใบ บล็อกหนึ่งมัน เจ็ดแปดใบปะหรือห้าหกใบจำไม่ได้แล้ว โหแต่แบบ แซด อาร์ ต้องมาแล้วแหละ จริง อันนี้เป็น Dark Irregular โดรูจิ นาสุ เป็น R ครับผม อันนี้ Genesis เป็น R Angelica และสุดท้ายเป็น Triple R ครับผม เอาไม้นั่นเอง อ่า สุดท้ายนะครับ อ่ะ ทุกคนเคยได้ยินไหม แบบเป็นผู้ชายใช่ไหม เขาจะให้นับขวาร้ายซ้ายดีเว้ย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาก็จะนับซ้ายร้ายขวาดี เพราะฉะนั้นข้างไหนก็ดีแล้วแหละ จังหวะนี้ พึม แอดมินมั่วมากอะ <laughs> มีอันนี้คือของ Shadow ครับ Drag Lancer Dillard Dillard นะฮะ เป็น R เป็นคลิของ Gear Chronicle นะครับ R อาร์ อาร์ ครับ ของ Dark Irregular และสุดท้าย โอเค Triple R ครับ R โอเค มิเนว่าอีกแล้ว บล็อกนี้ มิเนว่า ครองนะฮะ ครบแล้วอ่ะ <coughs> พาม R ครับ อันนี้ก็เป็น R อีกใบหนึ่งโอเค ของ Dark Double R และสุดท้าย โอเคครับ Triple R อ้อ เป็นของ ลูอาร์ตนะฮะ เอ้ย ทำไมมันเงียบอะไรขนาดนี้เนี่ย มันเงียบไปไหมเนี่ย <laughs> อ่า อุ้ย ไม่โฟกัสเลยอะ แสงน้อยมาก อ่ะ เฟรย่าครับ R ครับผม นี่เติมไฟแล้วนะเนี่ย Dark Irregular ครับ เป็น R ต่อไปเป็น Double R ครับ เป็นฮิวของ นุบาทามะนะครับ และสุดท้ายครับ Triple R ครับ เป็นของ Dark Irregular ครับผม Royal Paladin จ้า อู้ สันสัน Royal ครับ อันนี้เป็น อันนี้ไม่เคยเปิดเจอเนาะ เอสคานิอุส นะครับ เป็น R เป็นฮิวของ Genesis ครับ ชื่อ L นะครับ Double R และ Triple R ครับผม ก็คือเกรดสามของลูอาร์ตนะฮะ อ่ะ ดูใกล้ๆ ชัดๆ กันอีกทีนะจ๊ะ สำหรับแฟน Shadow Paladin นะผม อู้ สวยสวยสวย ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าพวกคุณจะชอบฟอยล์ลายไหนกันนะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าฟอยล์ที่มันเป็นเรียบๆอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะ work ที่สุดแล้วสำหรับผมนะฮะ ก็ต่อไปเป็น R ครับผม Royal Royal อ่ะซองนี้เป็นสาวก Royal นะฮะ และใบสุดท้ายเป็นรูอาร์ตนะครับผม ฮะ ทำไมเงียบอย่างงี้ <laughs> เริ่มห่อเหี่ยวแล้วนะเนี่ย เริ่มห่อเหี่ยวแล้วนะเนี่ย เฮ้ย หลังฟ้ายาวๆเลย เอ่อ โอเค อ่า ที่ที่ช้านี่เลิกลักเลิกลักไม่ใช่อะไรครับ พอดีต้องเล็งโฟกัสไปด้วยฮะ เพื่อที่จะได้เพื่อนๆเห็นภาพชัดๆกันนะฮะ และสุดท้าย เอส พี จ้า เอส พี เอาไหม ครบหรือยังเนี่ย อีกสี่ อีก น่าจะอีกใบอะ เฮ้ย หลังฟ้าอีกแล้ว อเกนฮะ อันนี้ของนุบาธามะครับ ซาดาสุ ซาดาสุกุ เป็น R Royal ครับ เป็น R อันนี้เป็น Shadow Paladin และ เอส พี ลูอาร์จ้า <laughs> เริ่ม เริ่มงิดแล้วฮะ เริ่มงิดแล้วฮะ <laughs> เงียบกริบเลยฮะ แซด อาร์ สงสัยจะไม่มานะครับผม R ครับ Royal และใบสุดท้ายเป็น Triple R นะครับ อืม ความหวังของหมู่บ้าน ซินานี่ อ่า คิครับ ของเจเน R ใบสุดท้าย เออ Triple R จ้า เฮ้ย เอ้า เบ้ เฮ้ย อ้าว ได้ครับ กีเซ่ กีเซโอ เดี๋ยวลดเกณฑ์ให้ ดังทะลุไมค์เลยฮะ กีเซ่ฮะ โคตรสวยเลย โอ้โห ออกซองสุดท้าย โอ้โห อาครับ โอ้สติหลุด R ฮะ แล้วก็ double R ฮะ โอ้โหย มาละ มาละ ออกอะฮะ ต้องถึงขั้นกับโฟกัสลงข้างล่างเลยนะฮะ อุ้ยสวยมาก คิด คือแบบบอกเลยนะว่าทุกทีเนี่ย แซด อาร์ หรือไอใบพิเศษเนี้ย ช่องเราไม่ค่อยได้นะฮะ ต้องขอบอกไว้นะตรงนี้เลย นี่แทบจะเป็นครั้งแรกเลยมั้ง บล็อกสุดท้ายส่งท้ายกันได้ดีจริงๆนะคะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะ คิดแอนคิดนะฮะ คิดแอนคิดครับ ของออกวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ และซองสุดท้ายครับผม อ่า เรามาลุ้นกันนะครับ อ่า อ่า Double R และ อ่า โอเคครับ Triple R ครับผมก็ อ๋อ กีเซ่ อือหือ อือหือ โห ชัดๆได้ไหม ขออีกที ขอ ขอให้น้องโชว์ตัวอีกทีนะครับ โอ้ย เกินหน้าเกินตาขออภัยนะครับ ขออภัยเลยนะ แต่ภูมิใจจริงๆครับ ภูมิใจ <laughs> โอ้โห สวยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น นีออน นีออนกีเซ่นะฮะ หน้าหลังครับ โห โคตรสวยอ่ะคุณ เอาละฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวการเปิดบล็อก ซี พี นะฮะ กับ VGT GCP สิบสี่ นะคะ เป็นบล็อกส่งท้ายแล้ว อ้อ ไม่ ยังจริงๆแล้วยังนะ ยังเหลือบล็อกเงือกอีกนะ แล้วก็ของใหม่ครับ ของที่เพิ่ง spoil ออกมานะ คือชุด ซี ดี นั่นเองนะครับ ออกมาอีกประมาณ เอ่อ ห้าหก ชุด น่าจะ น่าอีกประมาณ หก ชุดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่เพจไทยบัดดี้ เอ้ย โทษฮะ เพจไทยแวนการ์ดคลับนะฮะ ช่วงนี้ก็รีวิวหลายอย่างค่อนข้างจะมึนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็จบกันจบกันแล้วดีกว่า เดี๋ยวผมจะรีบไปตัดต่อคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงจะโพสต์เป็นภาพนิ่งนะคะ ให้ดูอีกทีว่าในบล็อกนี้นะคะ ออกอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้นะคะ ก็ขอปิดไปกับ แซด อาร์ กีเซ่ครับผม บ๊ายบาย